มีใครจะแชร์อีกไหมคะ ถ้าไม่แชร์เดี๋ยวน้องจานาจะขอให้พี่หนึ่งแชร์เรื่อง อะไรนะโรคของผู้ชายต่อมลูกหมากใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้านามีเคสอยู่ แล้วก็ขอให้ใครที่อัดเสียงได้ก็ฝากอัดด้วยเดี๋ยวนางจะส่งให้เคสของนางเนาะพี่หนึ่งสะดวกไหมคะเนี่ย 8:41 นาทีนะคะ พี่หนึ่งสะดวกหรือยังคะ
ได้ครับได้
ที่อัดเสียงพี่หนึ่งด้วยได้ก็อัดให้นางหน่อยนะคะ เดี๋ยวนางจะส่งต่อให้เคสเลยเนาะเพราะเป็นเคสด่วนค่ะเรียนเชิญค่ะพี่หนึ่ง
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้ก็แจ้งข่าวดีของบริษัทไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมจะขับรถนะครับอยู่ในรถประจำก็คือวิ่งเหมือนทุกท่านหลายๆท่านที่วิ่งออฟไลน์นั่นแหละนะครับทีนี้พอเวลาที่เราอยู่บนรถเนี่ยเราจะอั้นฉี่ ครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพออั้นของผู้ชายเนี่ยนะครับพออั้นฉี่ปั๊บมันจะไปที่ อะไรปัสสาวะอักเสบแล้วของผู้ชายมันจะลามไปที่ต่อมลูกหมากนะครับ ในครั้งแรกเนี่ยที่ผมไปตรวจเนี่ย มันเหมือนกับ อะไรอะ แอปเปิลนะสีชมพูและเลือดใหญ่เลยนะครับผมกลัวเรื่องการผ่าตัดมากนะครับ ก็ทานอันนี้ต้องบอกว่าผมทานยาของหมอนะครับทานมาเป็นหลายๆปีแล้วแหละครับเดี๋ยววันที่16เนี่ย ผมก็ที่จะถึงเนี่ยครับวันพุธหน้าเนี่ยหมอก็จะนัดผมอีกครั้งหนึ่งครับทีนี้ ตั้งแต่วันที่20 เมษาที่ผมสมัครที่เนี่ยนะครับแล้วก็เริ่มใช้อินคาออยล์เข้ามาเนี่ย ผลลัพธ์ที่ผมได้นะครับก็คือ ภาพของต่อมลูกหมากดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันยังทำให้ผมประทับใจกับตัวสินค้านะครับก็คือว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมตรวจสุขภาพแบบนี้เวลาที่เจาะเลือดไปตรวจนะครับหลายท่านก็คงต้องตรวจเลือดแหละนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องค่าตับกับค่าไตผมตลอดสองค่านี้เลยนะครับติดตัวแดงตลอดนั่นหมายความว่าอัตราความเสี่ยงนะครับตับเสื่อมไตเสื่อมอะไรพวกนี้ซึ่งผมก็กลัวเรื่องการฟอกไตอีกนะครับตอนแรกผมกลัวเรื่องการผ่าตัดต่อมลูกหมากนะตอนที่สองเนี่ยด้วยความที่ค่าไตเราติดตัวแดงอ่ะนะครับ แต่หลังจากที่มาใช้อินคาออยล์ตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำธุรกิจตัวนี้นะครับแล้วก็ทานมาต่อเนื่องนะครับเมื่อเช้าก็ยังทานคู่กับกาแฟอยู่นะครับ ผลล่าสุดเมื่อวันที่1 กรกฎาคมนะครับล่าสุดเลยนะ ที่หมอนัดผมก็ไปตรวจปรากฏว่า ค่าตับค่าไตที่เดิมมันจะติดตัวแดงทุกครั้งทุกครั้งตอนนี้ติดตัวดำนั่นหมายความว่ามันอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเกณฑ์ปกตินั่นแหละนะครับที่เราไป ตรวจสุขภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าค่าปกติมันห้ามสูงเท่าไหร่ห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่ประมาณนะครับตอนนี้ปรากฏว่าหลังจากที่ทานอินคาออยล์เนี่ยค่าตับค่าไตผม อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับตอนนี้ การปัสสาวะของผมก็เป็นปกตินะครับไม่มีปวดแสบปวดร้อนไม่มีกระปิดกระปอยอะไรเลยนะครับไหลออกมาตามปกตินะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะแชร์นะครับในเรื่องของคุณสมบัติของอินคาออยล์โอเมก้า369นะครับอย่าลืมนะครับขอเน้นอีกทีหนึ่งสำหรับคนใหม่ๆนะครับขอให้ท่านแยกแยะเรื่องน้ำมันดาวอินคานะครับว่าเรามันเป็นแบบไหนแล้วก็ตัว product ที่ดีที่สุดตอนนี้ที่เราทำธุรกิจอยู่ที่แหละที่ผมใช้อยู่คือโอเมก้า369นะครับ พร้อมด้วยวิตามิน A และวิตามิน E ที่อยู่ในคุณสมบัติของ1หยดหรือ1 softgel นะครับขอบคุณอินคาออยล์จากบริษัท X129 นะครับแล้วก็วันนี้สำหรับเคสก็ขอแชร์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ก็ขอขอบพระคุณพี่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจ้านางจะรีบส่งคลิปให้เขา ฟังเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายอะค่ะ อายุประมาณ50อะค่ะ จะเกิดอาการแบบนี้เยอะมากเนาะแต่เขาก็อายเขาไม่กล้าที่จะพูดอะค่ะ ก็โอเมก้าออยล์นะคะ สามารถช่วยได้ ก็ให้ทุกท่านเชื่อ แบบเชื่อ 100% นะคะ แล้วก็ให้ศรัทธาในอินคาออยล์ของเราด้วย ก็ตอนนี้เราอยู่มากันก็เหลืออีกเวลา 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยให้อีกสักเคส 2 เคสนะคะ มีไหมคะ ถ้าไม่ถามไม่อะไรเดี๋ยว ก็จะตก
ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ ขอยืนยันนะครับเรื่องการฉี่นะเรื่อง ต่อมลูกหมากนะครับเพราะว่าผมมีเคสเนี่ยเคสหนึ่งนะครับที่เขาปัสสาวะไม่ออกนะครับเขาพอเขาทาน ของถั่วดาวอินคาของเราไปแล้วอินคาออยของเราไปแล้วเนี่ยเขามาบอกเลยครับปัจจุบันเนี่ยเขาฉี่ได้ผู้ชายนะครับฉี่ได้สะดวกมากเลยครับเมื่อก่อนเนี่ยมันฉี่โอ้โหต้องเขาเรียกว่า ต้องขับอะ <laughs> ต้องเบ่งนะต้องเบ่งนะแต่ตอนนี้เขาบอกว่าโอ้สบายโล่งเลยครับแล้วก็อาการคือเขา บอกได้เลยว่าเขาเมื่อก่อนเขา แนะนำตอนแรกเนี่ยเขาไม่เชื่อนะครับเขาบอกว่าโอ้ก็สุขภาพดีนะครับเพราะว่าเขาขายผลิตภัณฑ์อาหารเสริมมา เยอะนะครับไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยพอกินของเราเข้าไปเนี่ยโอ้ผมไม่รู้โรคอะไรต่อโรคอะไรออกมานะครับเส้นยึดเข่า ติดอะไรเนี่ยโอ้ออกมาหมดเลยนะครับตอนนี้เขาสุขภาพดีมากเลยนะครับผมขอยืนยันนะครับว่าน้ำมันอินคาออยล์ของเราเนี่ยถือว่าสุดยอดของผลิตภัณฑ์เลยครับครับ
ก็ขอขอบคุณมากนะคะ คุณพี่สุภชัยก็ตอกย้ำบ่อยๆนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็ตอนนี้อะค่ะ ในเมื่อบริษัทดีสินค้าดีแล้วเนาะเราจะมีรายได้แบบไหนเรามาดูรุ่นพี่เรานะคะ เหมือนเรามีรุ่นพี่เราแบบขายของเราก็เวลาเราทำตามเราก็จะเป็นอาชีพขายของเหมือนกัน แต่ทำลิสต์บันทุนายค่ะ ตรงนี้คือรุ่นพี่เราสำเร็จแล้วเขามีรายได้ แล้วประสบความสำเร็จตรงนี้เราก็ทำตามแบบเขาเนาะเหมือนเขาถ่าย